เช้า อาหารเช้ากลางวันเย็นเป็นนม ได้แข็งแรงนะ เก่ง
ได้เลย
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน ทั้งคืน
นม
นม
กินอะไร
นม
น้ำอะไร
นะ
น้ำอะไร
น้ำนม
หมดยัง
ยังไม่หมด
เอาใหม่
อืม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กิน นมหวาน สวัสดีค่ะพ่อดื่มนมนะคะ ดื่มนมตอนเช้านะคะ คุณพ่อคนเก่งดื่มนมอยู่นะคะ ปกติจะให้ทางสายยางนะคะตอนนี้พ่อจะดื่มเองนะคะ ปกติจะให้ทางสายยาง พ่ออยากแข็งแรง มีสายยางนะคะแต่พ่อไม่ใส่สายยางพ่อเก่งแล้วพ่อจะดื่มเองนะปากนะคะ อืมอ่ะ กินยังเนี่ย กินต่อกินต่ออืม กิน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  หลอดที่ห้าแล้วหลอดที่ห้าแล้ว เก่งมากเก่งมากเอ้ยกิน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 ต่ออ่ะกิน อ่า กินจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะ กินเยอะๆนะ อืมเอ้ยหมดหลอดแล้วหลอดที่ห้าหมดหลอดแล้วเออเก่งเก่งเก่ง พ่อนอนดีๆดิ พ่ออย่าขยับลงมาดิ พ่ออย่าขยับลงมาดิ พ่อขึ้นหน่อย ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะเดี๋ยวพ่ออย่าไหลลงดิอ่ะเดี๋ยว อ่ะจักแร้อ่ะจักแร้หน่อย เดี๋ยวเอาพ่อขึ้นอีกหน่อย โอ้ยเดี๋ยวพ่อจะ พ่อเอาขาดันช่วยขาดันด้วยนะ อืมโอเค ต้องพ่อขึ้นขึ้นข้างบนหน่อย เดี๋ยวปรับเบาะขึ้น
คุณน้ำ
หม่อนที่เป็น หม่อนหม่อนสมกใหญ่
หมดแล้ว หมดแล้ว
แม่มาเป็นกำลังใจนะคะ แม่ แม่เป็นกำลังใจพ่อดื่มนมนะคะ
อืม
ไลฟ์สดอยู่ YouTube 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 อยู่ในนั้นไง
เออ เปิดหาไม่เจอ
เดี๋ยวหาให้ พ่อดื่มนมต่อ ปกติ พ่อตั้งแต่ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาได้อาทิตย์กว่าพ่อก็กินนมทางสายยางนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มฝึกให้พ่อกลืนเองนะคะ ให้พ่อกลืนเอง ไง
หาไม่เจอ
อุ้ยพ่อสำลักป่ะเนี่ย
แล้วพ่อให้พ่อเลย
น้ำเปล่า น้ำเปล่าเหรอ เดี๋ยวนะ
ทำไม ทำงานเนี่ย ทำงานเนี่ย
จ้าจ้าเอานมหรือเอาน้ำ
นม
เอานมจ้า
ให้นม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ อันนี้ ไปเปิดตรงนู้น หลังบ้าน มันมันอะไรสดอยู่ กินน้ำต่อกินน้ำต่อ
อ๋อ
เนี่ยค่ะน้องพ่อดูดออกจากสลิงมาใส่สลิงนะคะ
อันนี้เยอะ
ต่อกินต่อเอาหมอนออกดีไหม หมอนออกดีไหมฮะ
อ่า อ่า
หมอนมันยังนะ
อ่า
ดีไหมนี่ดีไหม
อ่า
ดีนะ
อ่า
อืม
แล้วก็
เอาเลย ร้อนเหรอ
อืม
ร้อนไหม
อืม
ร้อนนะเอาผ้าห่มออก
อืม
ปิดหน้าอกอย่างเดียวพอ กินนมต่อนะ
น้ำหวาน
นมหวาน
อ๋อ เป็น
กินนมหวาน
เป็นหวาน
อืม
อ๋อ อ๋อ เป็นน้ำหวาน
คืนคืนอย่าหันหน้าไปทางอื่นดิหน้าตรงอย่าหันไปทางอื่นหันมาทางมัน
อ๋อ อ๋อ
หันมาทางมันเออ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คืน
เออ
คืนเก่งมากอืม
เออ
กินเยอะๆจะได้แข็งแรงมาอย่าขยับลงนะ
อ๋อ อ๋อ เออ
อืม
อืม อ๋อ อ๋อ
หันหน้าไปทางอื่นทำไมอ่ะนมก็หลุดไปดิ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้เออ หันหน้ามา เออหันหน้ามาทางมันนี่แหละเนี่ยอย่าไปทางไหนนะอยู่นิ่งๆ
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อ อืม
กินนม จะได้แข็งแรงนะแข็งแรงแข็งแรง
อืม อ๋อ
กินนมจะได้แข็งแรงไง
อืม อ๋อ
เออเก่งมากเก่ง
อืม
แป๊บนึงนะเอ้ยมันร้อน ก็ไหลลงอีกแล้ว ก็ขยับขึ้นมานั่งดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยดันตัวขึ้นมาหน่อย